เพิ่นสิมากินน้ำเฮาเพิ่นกะ
ฝนปุยอ่ะ
ขนเพิ่นหลายเพิ่นหอนเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาเซาห่มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ
ว่าจุก
จุกมา จ้า วันนี้ครับผมก็ส่งเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะกับน้องกินเต็มคือเก่าค่ะ วันนี้ก็มานั่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ใช่
เหมือนเดิมค่ะนี่ก็มี
เอ้า
เจ้าปุ๊กปุ้ยค่ะ
จะ
เพิ่นมาเซาห่มเนาะค่ะเนาะเซาห่มผาวเฮา
ปุย สมาชิก
ค่ะสามีซิกใหม่เพิ่นหอนเนาะค่ะเนาะ โตเพิ่นก็ปุ๊กปุ้ย
ปุย
เพิ่นสอบแอบมากินน้ำของเฮาตลอดเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นสิมากินน้ำเฮาเพิ่นก็
ฝนปุยอ่ะ
ขนเพิ่นหลายเพิ่นหอนเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาเซาห่มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่ะ
ว่าจุก
จุกมา มื้อนี้ก็บรรยากาศก็
จ้าเอ๋ดอกบัว
นี่ค่ะเมฆหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะบรรยากาศก็อึมครึมนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะงัวฝูงใหญ่เพิ่นก็อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ
ว้ายเก็บ
นี่ค่ะตอนจะปุ๊กปุ้ยเพิ่นหอนเพิ่นก็
เจ้าดอกบัว
มาเซาห่มเผาของเฮาเองเนาะค่ะ
เจ้าดอกบัวเจ้าดอกบัว
เจ้าดอกบัวก็เลยมีเพื่อนเลยเห็นบ่เจ้าดอกบัวก็เลยมีเพื่อน
ยืนตรงเรียบเลย
แม่น งัวฝูงนี้เพิ่นหอนเพิ่นก็มาเซาห่มเผาของเฮา นี่ค่ะ เพิ่นก็มาแอบกินน้ำเฮานำแม่นบ่น้องกินเต็มเพิ่นหิวน้ำเนาะจ้ะเนาะ
ถูกต้องเลย
เจ้าปุ๊กปุ้ยเพิ่นก็ หิวน้ำเพิ่นก็มาแอบกินน้ำเฮา
เฮ้ยวันไหนพี่หนูอ่ะ
นะ นะ
ตัวไหนพี่หนู ตัวไหนพี่ดอกบัว
นี่จ้ะ
ตัวไหนพี่หนูอ่ะแล้วปุยเหรอตัวนี้
นะ ก็เลยมีเพื่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
ให้รูปหน่อยนะ
น้องดอกบัวก็มีเพื่อนเนาะจ้ะ
ให้รูปหน่อย
รูปสิเขาเกาคอเขาน่ะเขามาเกาคอน่ะเกาข้างล่าง
เกาคอเกาคอ
เกาคอข้างล่างนั
เกาเกาเกาแล้วก็เกาเกา
่ นแหละไหนเขาชอบเนี่ย นั่นแหละ น้องกินเต็ม มึงจะปุกปุ้ยเพิ่นเซาตีละเพิ่นห่อนแดด เพิ่นเซา โอ้ยขนเพิ่นหลายแล้วน้องกินเต็มเนาะ มึงขนตีละเนาะค่ะเนาะขน เพิ่นหลายเพิ่นก็ห่อนเพิ่นก็สิสอบมาเซาห่มผ้าของเฮานี่ละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกระเป๋านี่ค่ะ เพิ่นขนเพิ่นหลาย
ก่อนพอ
มันก็สิมานอนเล่นห่มผ้าเฮามากินน้ำแอบมากินน้ำของเฮาเองก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะแบ่งกันกินเนาะจ้ะเนาะ
ร้อนมาก
นี่ค่ะ
อากาศร้อน
น้อง ดอกบัวเพิ่นก็ได้มีหมู่จ้ะ
ใช่
นี่จ้ะ
เพื่อนเยอะแยะเลย
เพื่อนเยอะเลยดูเขาเสา
เฮ้ย
ห่อนหลาย
เขาเรียกเก้าอี้ดนตรีอยู่
เนาะค่ะเนาะ จ้ะ
เขาเรียก
มื้ออื่นวันหยังน้องกินเต็ม
วันเด็ก
มื้ออื่นวันเด็กเนาะน้องกินเต็มสิ
วันศุกร์นั่นเอง
ไปรับแจกขนมแม่นบ่
วันศุกร์ด้วย
มันสุกร์ มื้อวันศุกร์แม่นบ่
ใช่
มื้อโรงเรียนเขาจัดวันเด็กก่อนมื้อนึงเนาะบ่แม่นบ่คือจังได
ใช่ ใช่ ได้ขนมฟรีด้วย
ได้ขนมฟรีด้วยโอ้ น้องกินเต็มสิได้กินขนมจ้ะ โอ้ยปุ๊กปุ้ยจะไปละบ่
กูยังไม่ไปอยาก
หืม
กูอยากอยู่ต่อ
ปุ๊กปุ้ยอยากอยู่ต่อน้องดอกบัวก็อยากไปในเขาเด้นั่น
มา
เฮ้ย นั่น น้องปุ๊กปุ้ยเพิ่นเศร้าโฮมแล้วเพิ่นก็อยากไปในเขาแล้วเพิ่นก็ไปแล
ใช่เพื่อน้ไปแล้ว
ว เพื่อนไปแล้วเนาะปุ๊กปุ้ยเนาะ
กูอยากอยู่ต่อหรือจะไปกับเพื่อน
อยากอยู่ต่อก็ได้นะปุ๊กปุ้ยนะ
อยู่
นั่นไปกับเพื่อนเพิ่นแล้วเพิ่นเศร้าโฮมด้นแล้วเนาะ
เลือกเอา
จ้ะ เพิ่นมาเศร้าโฮมพร้อมเฮาด้นแล้ว
บายปุ๊กปุ้ย
จ้ะปุ๊กปุ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาใหม่เด้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่จิเตรียมเอาขนมมาให้กิน
เราก็เป็นยังไง
เย้
นั่นเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่
นั่นหมายชื่อกาแฟ
เพื่อนใหม่ซื้อกาแฟชื่อกาแฟเนาะแล้วก็อยากหูอยากเห็นคือกันแหละเจ้ากาแฟนี่ก็ได้ จ้ะ เนาะ ประมาณนี้เจ้าปุ๊กปุ้ยเขาก็ เศร้าโฮมแล้วก็อยากออกไปหากินหญ้าเนาะ
ใช่
ก็สิเริ่มเย็นแน่ละเพิ่นมานอนห่มดุนแล้วเนาะจ้ะ
อีโตมาแล้ว
จ้ะ โอ้ยปุ๊กปุ้ยไปแล้วปุ๊กปุ้ยไปหากินหญ้าแล้วบ๊ายบายนะปุ๊กปุ้ยนะไปหากินหญ้าก่อนเด้อ
ปุ้ยบายบาย เดี๋ยวมาอีกนะ
เดี๋ยวมาใหม่เด้อ อากาศเพิ่นก็เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ กะค่ำลงกับอากาศเพิ่นก็บ่ร้อนนะจะปุ๊กปุ้ยเพิ่นก็ไปแล้วไปหากินหญ้าต่อ
นู่นเจ้าอีโต้
นะ ไอโตก็กินห้ำอยู่หุ่นเนาะค่ะเนาะกินห้ำแล้วความกะละมังผอมแม่นบ่นั่นน้องกินเต็ม
ใช่ตอนนั้นเราได้สวัสดีความแล้ว
น่ะ นั่นกินห้ำก็สอบความกะละมังโตโตนี่นิสัยไม่ดีเลย
วัด
กินห้ำแล้วก็เบิดหาผู้สาวละห้องหาผู้สาว น้องกินเต็ม จ้ะ เจ้าปุ๊กปุ้ยเพิ่นได้กินน้ำแล้วก็เพิ่นก็ได้เศร้าห่มเพิ่นก็ไปแล้ว เพิ่นหอนเพิ่นก็มาเศร้าห่มเผาเฮาเนาะค่ะ ไปแล้วเจ้าปุ๊กปุ้ย
บาย
จ้ะคุณ งัวฝูงใหญ่เพิ่นก็อยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะคุณ เต็มล้อเขาขอกันเนาะค่ะ
อ่ะน้องแกแหววอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ
น้องแกแหววอยู่ไหนอ่ะ น้องแกแหววอ่ะ
เต็มเลย
ไหนน้องแกแหวว
น้องแต้วแววก็อยู่นู่นแหละนู่นอยู่กับแม่เพิ่นอยู่พุ่นล่ะพูอยู่ถึงของพุ่นอยู่ในฝั่งคลองพุ่นน้องแต้วแววจ้ะ อยู่ฝั่งคลอง
เฮ้ย
มื้อนี้ป่าสิพา น้องดอกบัวกลับคอก เพราะว่าเพิ่นไปอยู่บ้านหลายมื้อแล้วเพิ่นก็แข็งแรงแล้วป้าก็จะให้ไปเพิ่นไปอยู่ในหมู่เพิ่น
โอ้ย สบายละ
เพิ่นอยากอยู่ที่หมู่เพิ่นแล้วเพิ่นอยากมาหาหมู่เพิ่นแล้ว พาเพิ่นกลับคอก
แล้วเพื่อนเตะล่ะ
ไม่เป็นไรเขาดมกันแล้วเขาก็
เอาไปข้างนอกดีไหม
ฮะ
เอาไปข้างนอกเหรอ
ไว้ข้างในเขานี่แหละเอาไว้ในคอกเขานั่นแหละเพราะว่าเขาเจอเพื่อนเขาแล้วเขาไม่เป็นไรละ อ้าวเจ้าโอเลี้ยงจะไปไหนมา
น่ารัก กับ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 เว้ย ชอบกัดนะหนูอ่ะ ชอบกัดไหม นี่จิช้างช้อน ช้างช้อนเลยนี่ดินี่ดิ กัดไว้เก็บปาก ดีใจหรือเปล่า
น้องกิ๊บเต็มว่า เมฆหลายบรรยากาศคือฝนสิตกบ่
คุยว่า
เนาะเหมือนบ่
นกก็เข้าหลัง
เมฆก็หลายเนาะบรรยากาศ ครึมครึมอึมครึมยังไงบอกบ่ถึงเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะเมฆอะ
ก็ได้เห็นแมงปอไหมล่ะ
เด็กหลายก็ซุมื้อเนาะน้องกิ๊บเต็มนะ
ก็ได้เห็นแมงปอไหม ก็ได้เห็นแมงปอไหมล่ะ
เมฆก็เยอะๆเหมือนฝนจะตกเลย
ก็ได้เห็นแมงปอไหม
บ่เห็นแล้ว
พอไม่เห็นก็แสดงว่ามีถ้ามีแมงปอแปลว่าฝนจะตก
โอ้ยแมนอยู่บ่บ่เคยได้ยิน
เคย
โอ้ยป่าคือบ่เคยได้ยิน
ดูใน YouTube เอา
บ่โอ้เขาว่ามีแมงป่อฝนสิตกมันมา ป่าบ่ได้ยินเคยได้ยินแสดงว่า เบิ่ง YouTube หลายแล้วก็
เอาอะพูด
ก็หาความรู้จาก YouTube ก็แม่นบ่แม่นเนาะน้องกิ๊บเต็มก็
อย่ามาพูดนะ
บ่ล่ะ <laughs> อ้าวแม่นก็แม่นตัวเนาะไปสิว่าหยัง เอ้ากัดเสือกแล้วนู่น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 
อะไร เฮ้ย
เจ้าเลี้ยงสิไปกัดเสือกงัว
อะ
ได้ถึกแสดอก
อยู่ก็อยู่เหรอ
นั่น เจ้าเลี้ยง น้องบอกบัว
น้องดอกบัว
เอามาเล่นกับน้องดอกบัวดีกว่ามั้ย
มาน้องดอกบัวมองอะไร
น้องดอกบัว เขาชอบให้เกาคออ่ะ
น้องดอกบัวจะได้เข้าคอ
เกาคอเขาอ่ะเขาชอบให้เกาคอเขาก็จะอยู่นิ่งๆเลยอ่ะลองดูสิถ้าไม่เชื่อ ลองอ่ะ เกาเนี่ยเกาคอเขาลูบคอเขาข้างล่างอ่ะข้างล่าง
อ่ะ เกาคอไม่เกาคอเหรอ
เขาจะให้เกาคอข้างล่างอ่ะเกาคอเขาค่อยๆค่อยๆเบาๆเบาๆเบาๆ นั่นแหละนั่นแหละเขาชอบให้เกาคอเกาข้างล่างอ่ะข้างล่าง ข้างล่างนั่นแหละเขาชอบ เห็นไหม เกาเกาเกาคอ
เกากัน
เขาชอบ
<laughs> ชอบใช่ไหมดอกบัว
ใช่แล้วเขามาหาป้าเกาคอให้เขา นั่นแหละ
โอ้โห ตาปักด้วย
ใช่แล้ว
ไม่ชอบเกาชอบเกาคอเหรอดอกบัว
เนี่ย ใช่แล้ว เขาชอบเกาคอ
นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ก็ชอบเนาะ
งาอุ้ยแถวนี้มีหญ้ากินไหมอ่ะ
เพลินเขาก็เพลินเขาก็คอแล้วเขาก็เพลิน
เฮ้ยโตตัวปวน
นั่นตัวป่วนมาแล้วนั่นตัวป่วนมาอีกละ โอ้
ชอบไหมดอกบัว
เกาคอเขาชอบเกาคอ
มาแล้วเกาคอให้
ไม่ให้เกาคอให้เหรอ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
น้องดอกบัวนี่เล่นตัวฉันเหลือเกินใช่ไหม
หวงตัว
หวงตัวเขาเอิ่นหวงตัวเนาะจ๋าเนาะ ค่ะ
เว้ย
น้องดอกบัว
อันดับกว่า
วันนี้ป้าจะให้ไปอยู่กับหมู่เด้อ ว่า หนูสิได้มีหมู่หนูไปอยู่บ้านดนแหละ
หนูแข็งแรงแล้ว
หนูไปอยู่บ้านได้เป็นอาทิตย์แล้วแน่ หนูแข็งแรงแล้วหนูสิได้ไปอยู่ในหมู่
ถูกต้อง
เดี๋ยวไปอยู่ในหมู่เขา
แต่อยู่ในคอกนะไม่ได้อยู่ข้างนอก
ก็อยู่ในคอกที่ฉันอยู่ในหมู่เขา อยู่ในคอกเดี๋ยวหมาจะไปกัดเอา
เออใช่
หมา เยอะ
ไก่
หมาอยู่คอกงัวเฮาหลาย
โอ้
จ้ะ
เป็นแสน
หมาอยู่คอกงัวเฮาหลายอยู่บ่ได้ดอกอยู่ในคอกห
แม่
มาจังบ่หลาย เนาะ
พ่อหมากลัวงัว
<laughs>
มาเจ้าแผวมา
โอ้ยแตวแหววเฮา
แม่
แตวแหววของเฮา
อยู่ไปสามอยู่วัดนั้นหนูเจอกุ้งเต็มเลย
แตวแหววของเฮาอยู่ตรงนู้นนู่น อยู่ไกลอยู่คลองเนาะค่ะเนาะอยู่ทางขึ้น สิไปขอกของเฮาค่ะเตรียมจะไปขอกเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะรองัวอีก ฝูงใหญ่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ กะน้องแต้วแหววแล้วกะน้อง ดอกบัว
ดอกบัว
ก็รออยู่นี่เนาะค่ะเนาะรอให้งัวฝูงใหญ่มากกับเพิ่นกับผมกันเนาะจ้ะเนาะจ้ะ จ้ะนี่ค่ะน้องกิ๊บเต็มเข้ามาจบคลิปดีกว่าเนาะไป
โอเค
ก่อนจบคลิปฝากยังเนาะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปนั่นเอง
จ้าสวัสดีครับจ้าบ๊ายบายจ้า